รถตรงนี้นี่
หาหมองจอดรถก่อนอ๋อมองเราจอดรถนะ
อาเติงเลยเลื่อนรถเติงตะนูเปิดเติงอะไรนะ
ไปจอดรถควงเนี่ย
จริงๆรถตรงนี้น่าจะเอาไว้สำหรับคนที่มาส่งของโดยเฉพาะ
โอ้เนาะ โอ
อย่างเช่นรถเรา
้
<laughs> จอดขึ้นนั่นก็ไม่ได้มีคนคันนั่นจอดไว้แล้ว
แม่น
มั่งกุยแซ่เติงตะนูเปิดเติงอะไรนะเอ้า
ไม่ไม่ต้องต้องคนเอาเอาตรงนี้ก็ได้อะคนเอาไกลบ่
โอ้มันใกล้ได
ไกลกันบ่
โอ้
้
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแอบรถกันนะ
อืมไหน
เอาไปไปให้เขาขยับรถซะหน่อยปะ
ไปจอดรถกันเลย ไป ไป เอาก่อนนี่ก็ได้เออไปลงก่อน
อืมไป้
โอ ยเปิดประตูเลยเจ๊แม่น บ่
มาดามทะเลาะกับประตูพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ ตาม ไปจอดรถขวางกันเลยไปบ่เขาบ่ได้โอ้
มันละความบ้างเนาะ
ถอยมาบอก ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้ยกไม้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถอยมาเลยถอยมาเลย ได้อยู่ได้อยู่ เป็นอย่างนอกบัดนี้
ไอ้เหมาปลาไหมใช่ไหม ก็นะอาตั้งอะไรอันพวกหมดละ
สวัสดีค่ะคุณนะ เงินจะดูเยอะไหมเด้อ
ค่ะได้ที่ไหนได้
เป็นแม่ค้าวันนี้
จ้า
โอเค
เป็นแม่ค่ะ
มีรายได้ซ้ำเซฟกระทะห้างยังครับเนี่ย
<laughs> บ่ได้ดอก
ครับบอกช่องมาเลย
ช่องมาดามเมืองโพค่ะ มาดามเมืองโพค่ะ
มาดาม
เมืองโพค่ะ
ที่จะเว้าโซบ่
อันนั้นน้องสาวหนูค่ะ
เออนั่นผมติดตามอยู่ที่เว้าโซ
<laughs> อันนั้นน้องสาวหนูค่ะผู้ใดก็ว่าหนูเนี่ยนะบ่แม่นค่ะ
แบบ
นี้ ตัดทาง
บ่แม่นนะคะ
พักเลยล่ะพักแล้วนะ
มาขยับมาจะน้อยถ้าไม่อยากให้ฮ้อนน่ะเอาเศร้าซะ โอเคโอเค
เออรีบพาเขาแน่
ปิ๊กพาน้องหลบก่อนลูก
นะ ขนของก่อน
อะไรผู้ใหญ่หนู
ขนของซอย ซอยกัน
อันนี้สิ่งของจากผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลก ช่วยกันนะท่าน สนับสนุน
พอทำไมเนี่ยทำไมดูนี่
โอ้เลยได้ไอ้
มาดามขึ้นเลย
เอ๊ะเอ๊ะนางเอ้ย โอ้นักเงิน นาทีค่ะ นาสิบกิโล
อ่อนอ่อน
สุดยอดความฮอน
ไว้ละคนเปิดชื่อคืนนี้
ฮะ จะอย่าเปิดน้ำบ่ แล้วมึงจุ่มกระทะให้นี่ นี่ดิ เปิดแล้วนี่
โอ้มีแต่น้ำกับพวกนี่ฮะ
เอาน้ำแล้ว เอาที่เป็นนี้แล้วนี่จวบเลยนี่
จะเป็นพ่อมากครับ ถุงมากถุงมาก
อ่า
ถุงมากถุงมากถุงมาก มากแดกฮา ห่วงขนาดเนาะ
เห็นไหม
ก็เห็นแต่ถุงอยู่เด้
ปอป้าเอานี่ละอยู่นี่
นะเด้นะเห็นแล้วเห็นแล้ว เอานี่ลงนี่จะไปห่วงมาก
เที่ยว
เป็นบ้าอะไร
อ้าวเจ๊เพชรสวัสดีครับ
เอาไปที่ข้อฮอตฮะ
แม่นเพิ่งมาสักพักนึงเลย
ไปมันก็พี่แล้วก็ไปนี่เที่ยวคุณลุงไง
นั่งละเอ้ยปะนั่งละ นี่แล้วคือปะนางคือบัวไทยจังสิเฝ้าประชาชนเขาตีแพงให้โลกลูกเนี่ย
เอออันนี้จะมีเขาก็พูดแล้วละ
จะแม่นเว้าเนาะ วู้
เราไลฟ์ก็ดีเขาจะพูด
ไม่ได้เว้า อะไร มันหักออกโซไลเขาจงไหน อยู่นี่มาก เข้าใจเขาเลยล่ะ ตาหนูมากเมียอยู่ในเลย
ไปแล้ววะเออเอาอันนี้ไปน้ำนี่เด้อ
อยากได้ยังอีกบัดนี้ในรถหันอยากได้เอ็มร้อยบอกเก็บอะไรไปหัน
เออเอา
อ่าหมดแล้วนะคะ
ยันว่าหิว เอียงในกระเป๋ากางเกงหัน
ฮะ มองเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็ยากจะน้อยนะคะ
จะมาโตเฟโตโตเบิกผู้จีสี
มาเด้อในเด้อไรตองเนี่ย
ฮะจูอ่ะจูด้วยไอ้ยาเนี่ยหมอ
อวยพรให้เพิ่นนะแม่ ตาเอออ่ะก็อ่อนพรอะไรนึงน่ะ
เรียนเดียวเด้อเรียนเอออย่ารถเด้อ
ประอะ
เรียนละเรียนอะไรตะ
เรียนบ้านโปรยไว้โปรยทาน
ตาหนู ยกน้ำไปเทใส่ล่างอีกน้ำหันไปได้พ่อกินได้
ไม่เจ้าว่าว่าไหน เบียร์โตโตโตอะไรโต
ไม่เจ้าว่าไหน
โตโคอะไรคนเครื่องอะไรนึงช่วยกี่
เลอะเลอะอยู่นี่ล่ะ
ไปให้ให้ยางตานูหันให้
ที่ออกไปอยู่ที่ออกไปอยู่
อ่า
แล้วก็ก็กะอยู่นี่
เออเราก็ลงนานลัง
นี่เอาน้ำนี่ล่ะ
ไม่เรียกแล้วจอเท่าคนเครื่องหยอกหยอกตาดูเลย
แล้วโอเค
เอามาอยู่ลังนึง
เอาไปใส่หัน เอาไปเท
เอาไปเท
ไปเท
ใส่
ใส่ล่างค่ะแม่
ชอบแต่ยังให้แต่พัวอะไรที่เอาไปลาบเลยแล้วซันเดอร์เบอร์
ใจโอ้ละชอยยัก เกียยักดึงโตพวกที่บ้านเนี่ยอันเนี้ยเหมาะกี่
<laughs>
ตะโง่
ต้องเหมาะไปนะ
อันเนี้ยหน้านักไม้อันเนี้ยหน้าดอกไม้
ก็ไม่แต่สมัยจะบึกปะเถอะหน้าดอกไม้
ว่าบุรยื้อไป
เบ้อเนาะ
เดี๋ยว
<laughs>
ก็ละไป
นะคะ ซอยกัน
ไม่ได้ธรรมดาดอกยายหา
บันนี้
มายกเลย
เอาเรียกญาติ เพื่อญาติทำไมเด้อ
เบื่อยากละไหม ดอกไม้ก็
บอกแล้วบ่
แช่ไว้ เอาแช่แต่พ่อกินในก็โอเคแล้วล่ะ เหลือเหลือจากล่างเหลือห้าล่างบ่
ไปขายปลาดอนไหนไว้นะ
พ่ออยู่ดอก พ่ออยู่เหรอ
มาพอแล้ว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 
เอาผ้าร้านเราไป
พอแล้วพอแล้วนะ
เพิ่มมัน
มันที่บ่เย็นนะนะบ่เป็นทาง
เอา
โอเคค่ะ
ปิดฟ้าบ่นี่
เรียบร้อย
โอ้
ขอบคุณอะไรเลยไปให้ไหน
เออล่ะสิทุเด้อขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นทางการกันทีนี้ก่อน
เออ
อะไรอยู่ดีมีแห้งคนรักแห้ง
แห้งแล้วออนเบิ้ลไปแล้ว
อ่าคุณคุณแม่ยืนอยู่ตรงนี้เนาะ อ่าอ่ายืนยืนอยู่พี่อยู่พี่อ่าเห็นเห็นอยู่เห็นหน้าเห็นหนวดอยู่บ่ ทางไหนเอามาดามเบิ้งให้หน่อย
ได้ได้
มาดาม
เอา
แล้ว
ขอบคุณหลายๆ
เอาหันหันไปตรงคุณคุณแม่เอามามาทางนี้คุณแม่เออเอาเอา เอาเออเอา
ขอบคุณหลาย
เอา
ยกมือยกมือไหว้เพิ่น
เอา อวยอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
เออ
ใจดี
เออให้คนร่ำรวยเด้อให้คนสุขภาพคนแข็งแรงเด้อ
สาธุ เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้ง
อันนี้เป็นเอาไว้โปรยท่านเนาะ
ก็เจาะยังลูกอมกินมาดึงอ้อนเด้อ
อันนี้เงินสองร้อยเอาไว้โปรยท่าน
สองร้อย
ออนแลยิ้มเลย
เอา
ลูกอมให้เจอ
ดีใจเนาะ เอาในในความโชคร้ายเป็นความโชคดีอยู่เอาเป็นกำลังใจให้ เอาเอา
ยายอ่อนแลยิ้มเลยกี่
เออล่ะกำลัง
เอายิ้มจะไปส้มสลาว
ห่อโปรยทาน
เด้อขอบคุณคุณนะ
ค่ะ นะ
ไปดูข้างในกันหน่อยนะพี่น้อง
คนมาละ มันเดือดนะ คือมากอ่ะ วะ สิบบาท
เรื่องตาย
เออก็ธรรมดาเลยเนาะเฮ้ยช่วยกัน
เออ ตาหนูชวนกินข้าวนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ก่อนจังเมื่อเพิ่นว่า
อืม
ค่ะก็สิอยู่กินข้าวกินน้ำกับเพิ่นก่อน
นี่ไม่กินข้าวกินน้ำลงเลย
นะ
คนสวยนอนลงเรื่องบ่เอ
สองพี่น้องสวยที่สุดของโนน
้ย
เอียกับน้องนะ
เอ้ยอย่าจำนองเลยมาลามันบอกหยอก
ค่ะ อยู่ดีไม่แห้งแล้ว
อ้าวข่อยเบิ่งซุมื้อเด้ข่อยเบิ่งอยู่เด้แต่ว่าแต่ว่าข่อยเข้าไปคอมเมนต์บ่ได้
กันนะ มันว่าคู่มือได้ อืม
มันมันต้องเข้าไปในข้อมูลอีหยังดอกข่อยโพสต์เข้าไปแล้วมัน
ฮะ
มาดาม
บ่ได้
ฮะ
นั่งนี่นั่งนี่
อ๋อได้ได้ค่ะได้ค่ะบ่ต้องยากดำดอกบ่ต้องยากดอกอยู่ไสก็ได้ล่ะ ค่ะ เพิ่นอยากให้กินข้าวกินน้ำนะคะ
น้องผ่านมาเก็บก่อนพ่อเรา เอาไว้นี่ได้ก็นี่
บ่ยาเอาเช็ดสู้หนูเช็ดก็ได้
อ๋อมีมี
บ่ยากดอก เพิ่นอยากให้กินข้าวกินน้ำนะคะทุกคน อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อืม
เดี๋ยวที่เอาน้ำไปพุทธหน่อย
มามามา
ค่ะเพิ่นอยากให้กินข้าวค่ะทุกคน
พอพอพอ เรื่องของมัน
อ่า